อีกความสามารถใหม่ใน iOS สิบแปดจุดสอง คือการจำกัดระดับเสียงนะครับ สิ่งที่ Apple นำเสนอมา ให้ก็เพื่อ เอ่อลำโพงของ iPhone จะได้ ไม่ไม่ไม่แตกนะเมื่อเราเปิดเสียงดังเกินไปนะครับ เวลาใช้ไปนานๆ ถ้าเปิดเสียงดังสุดตลอดเวลาลำโพงอาจจะมีการเอ่อเสื่อมไปตามสภาพได้ ก็เลยมีฟีเจอร์นี้ขึ้นมา แต่ปัจจุบัน iOS วันที่ผมทำสื่อนี้เป็น iOS สิบแปดจุดสองจุดหนึ่ง แล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังเป็นฟีเจอร์ที่อยู่ใน iOS สิบแปดจุดสอง นั่นเอง ใครที่อัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว มีการตั้งค่าอย่างไร และก็มีผล การใช้งานดีหรือ ไม่อย่างไรนะครับ โดยเฉพาะสื่อนี้ทำเป็นสื่อเสียงสำหรับเพื่อนๆคนตาบอดที่ใช้งาน VoiceOver ด้วย ดังนั้น ฟีเจอร์นี้จะมีผลต่อ VoiceOver เราหรือเปล่า มาเรียนรู้ไปด้วยกันก่อนที่จะเออใช้ดีหรือไม่ใช้ดีนะครับผม โอเคครับ โดยปกตินะครับ ถ้า เราใช้งานตามค่าปกตินี่ผม
YouTube รายการใหม่ ห้าร้อยสี่สิบหกรายการ
อันนี้คือค่าปกติใช่ไหม
สตรีมมิ่ง YouTube รายการใหม่
ถ้าเรากดปัด ถ้าเราใช้ voice over อยู่เนี่ย แล้วเรามีการปัดซ้ายปัดขวาเพื่อมีการอ่านของเสียงของ voice over อยู่ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยเนี่ย แล้วเราก็กดปุ่มเพิ่มเสียงด้านข้างด้านข้าง เสียง voice over ก็จะดังขึ้นดังขึ้น เดี๋ยวเราลองไปฟังที่ดังที่สุดนะครับ อ่ะ
สตรีมมิ่งแต่สองครั้งเพื่อเปิด
เนี่ย เพิ่ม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  เนี่ย
YouTube สตรีมมิ่งแต่สองครั้งเพื่อเปิด
เนี่ย อันนี้ ดังสุดแล้ว พอกดแล้วดังสุด อ่า ปุ่มเพิ่มเสียงของผมจะมีการสั่น เพราะเขาใช้ Haptic Engine นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปัด อันนี้คือดังสุดนะ
YouTube รายการใหม่ ห้าร้อยสี่สิบหก รายการ
เออ ผมก็รู้สึกเหมือนกันว่าเสียงของกัญญามันพร่าๆนิดนึงตอนถ้าใช้เสียงดังสุดนะ เอ่อ ก็คือเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของลำโพงของ iPhone ที่เราสามารถไปถึงได้ ไปถึงได้ iPhone ในแต่ละรุ่นนะครับ อ่า เดี๋ยวขอปัดซ้ายปัดขวาแล้วกดปุ่มลดเสียงมาหน่อย
Google
อ่า ลดเสียงลดเสียงลดเสียง
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
ลดเสียง อันนี้ครับ
YouTube รายการใหม่ห้าร้อยสี่สิบหกรายการแต่สองครั้ง Google
อ่ะ เอาประมาณเท่านี้เนาะอ่ะ หรือขึ้นนิดนึง ประมาณนี้ ซึ่งฟีเจอร์จำกัดระดับเสียงเนี่ย มันจะมีมีผลต่ออะไรบ้าง มาเรียนรู้ไปด้วยกันครับ วิธีการตั้งค่านะครับ เราก็ปลดล็อก iPhone ให้เรียบร้อย เพื่อนๆที่ใช้งาน VoiceOver ตามมานะครับ สื่อนี้เป็นสื่อเสียงอย่างเดียวนะ ย้ำอีกครั้งนะครับ อ่า เราก็ไปที่เมนูการตั้งค่ากันเลยครับ
การตั้งค่ารายการใหม่หนึ่งรายการแต่สองครั้งเพื่อเปิด
อ่ะ หาให้เจอนะครับ หรือบอก Siri ให้เปิดการตั้งค่าก็ได้ แล้วพอพอเจอการตั้งค่าแล้ว หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปครับ ปึ๊บ
การตั้งค่า
พอเข้ามาในการตั้งค่านะครับ ให้หนึ่งนิ้วปัดขวาไปเรื่อยๆเลยครับ หาเมนูเสียงและการสั่นนะครับ
โหมดเครื่องบินปุ่มสวิ
นี่ครับ
Wi-Fi อิทขีดล่างรูม
ขอปัดขวาไปเรื่อยๆเนาะ
บลูทูธ cellular hotspot ส่วนบุคคลปิดปุ่มแบตเตอรี่ทั่วไป
หนึ่งนิ้วปัดขวาไปเรื่อยๆเลย
การช่วยการเข้าถึงกล้อง ปุ่ม ค้นหา จอภาพ และปุ่ม action ภาพพื้นหลัง ศูนย์ควบคุม standby หน้าจอ home Apple Intelligence การแจ้งเตือน เสียง และการสั่น ปุ่ม
นี่นะครับ ปัดมาจนเจอ
การแจ้งเสียง และการสั่น ปุ่ม
เสียงและการสั่นนะครับ เจอแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปนะครับ ปึ๊บ
โหมดปิดเสียง หัวข้อ
แล้วเมนูนี้นะครับ ถ้าใครอัปเดตเป็น iOS สิบแปดจุดสอง มาแล้วจะมีเมนู สิบแปดจุดสอง ขึ้นไปเนาะอ่าก็ ปัดขวามาเรื่อยๆเลยจะมีหัวข้อเป็นชื่อหัวข้อว่าลำโพงอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปที่ด้านล่างสุดนะสี่นิ้วแตะครึ่งล่างหน้าจอดีกว่า
เสียงตามตำแหน่งสำหรับคุณเปิดปุ่ม
อ่า ก็จะมีเสียงตามตำแหน่งคือบางคนอาจจะมีฟีเจอร์เท่ากันไม่เท่ากันนะครับตาม iOS แล้วก็ตามตัวเครื่อง iPhone ด้วยแล้วปัดซ้ายย้อนมา
ความปลอดภัยหูฟังปุ่ม
อันนี้เกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยของหูฟังแต่วันนี้วันนี้เรามาพูดถึงลำโพงนะครับเสียงที่ดังออกจากลำโพงของตัวเครื่องเลยครับปัดขวาครับอ่ะปัดซ้ายปัดซ้ายผมผมไปที่ด้านล่างสุดก็เลยต้องปัดซ้ายแต่เพื่อนๆหนึ่งนิ้วปัดขวามาเรื่อยๆได้เลยนะครับ
หูฟังหัวข้อ จำกัดระดับเสียงลำโพงในตัวเครื่องหัวข้อ
เนี่ยครับ ลำโพงในตัวเครื่องหัวข้อคุณหนึ่งนิ้วปัดขวามาเรื่อยๆจนเจอหัวข้อเนี้ย
ลำโพงในตัวเครื่องหัวข้อ
ลำโพงในตัวเครื่องนะครับแล้วหนึ่งนิ้วปัดขวาอีกทีเดียว
จำกัดระดับเสียงปุ่ม
จะมีเมนูนี้นะครับซึ่งเป็นความสามารถใหม่ก็คือจำกัดระดับเสียงครับเจอแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปครับปุ๊บ
จำกัดระดับเสียงสูงสุดปุ่มสวิตช์ปิดแต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ค่าฟีเจอร์นี้นะครับเขาจะบอกว่าจำกัดระดับเสียงสูงสุดตอนนี้ค่ามาตรฐานคือปิดไว้อยู่นะครับซึ่งเราสามารถถ้ามันปิดไว้อยู่เราสามารถเพิ่มเสียงทุกอย่างอ่าเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ตามปกติเต็มร้อยก็คือเต็มแม็กที่สุดแล้ว แต่ถ้าเราเปิดแล้วครับอ่ะเดี๋ยวเราลองปัดขวาอ่านรายละเอียดกันสักนิดนึงก่อนปัดขวาครับ
ตั้งค่าขีดจำกัดความดังเสียงสำหรับลำโพง iPhone ของคุณเมื่อเล่นเสียง เช่น เพลง ภาพยนตร์ และสื่ออื่นๆ ขีดจำกัดนี้ไม่มีผลต่อสายโทรศัพท์หรือการโทร FaceTime สายโทรฉุกเฉิน และเสียงเตือน เสียงเรียกเข้า เสียงปลุก เสียงจากระบบ หรือเสียงจากค้นหาของฉัน
อ่าอย่างที่เขาบอกไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงเตือนเสียงเรียกเข้าจะไม่มีผลนะอ่า เสียงโทรส่งโทรศัพท์เฟซทง FaceTime จะไม่มีผลใดๆนะครับผมเสียงโทรศัพท์เนี่ยมีอะไรมั่งโปรดฟังอีกทีนึงฟังฟังและตีความจากตรงนี้นะครับ
จำกัดตั้งค่าขีดจำกัดความดังเสียงสำหรับลำโพง iPhone ของคุณเมื่อเล่นเสียง เช่น เพลง ภาพยนตร์ และสื่ออื่นๆ ขีดจำกัดนี้ไม่มีผลต่อสายโทรศัพท์หรือการโทร FaceTime สายโทรฉุกเฉิน และเสียงเตือน เสียงเรียกเข้า เสียงปลุก เสียงจากระบบ หรือเสียงจากค้นหาของฉัน
อ่าเท่ากับว่าจะไปมีผลกับเสียงในส่วนของเสียงเพลงเสียงภาพยนตร์นะครับผมแล้วก็เสียงจากสื่อนะครับผมอ่าก็จากในส่วนของแอปพวกมัลติมีเดียทั้งหลายนะครับที่จะลดไม่ให้แบบเราเปิดดังเกินไปจนลำโพง iPhone แตกนะครับผมอืม ซึ่ง มันดันมีความเกี่ยวข้อง กับ VoiceOver ครับเดี๋ยวเราลองมาลองกันดูครับผมหนึ่งนิ้วปัดซ้ายนะครับ
จำกัดระดับเสียงสูงสุดปุ่มสวิตช์ปิดแต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
หนึ่ง จำกัดระดับเสียงสูงสุด ก่อนที่ใครจะเปิดบอกไว้เลยนะครับ เขาไปจำกัดเสียงของ VoiceOver อยู่ด้วยเท่าที่ผมลองนะครับเครื่องของผมเนี่ยเขาไปจำกัดด้วย ดังนั้น แต่ข้อดีของเขายังมีนิดนึง นิดนึงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมสาธิตดูก่อน แล้วคุณคุณฟังให้จบก่อนนะ แล้วค่อยลองเปิดดูนะ แต่ผมเองสงสัยผมจะไม่เปิด ผมจะปิดอ่ะเพื่อนๆอ่ะแต่ก็พอเป็นฟีเจอร์ใหม่ก็มาลองมาลองให้เพื่อนๆได้ฟังกัน อ่า ตรงนี้
จำจำกัดระดับเสียงสูงสุดปุ่มสวิตช์ปิด
อ่ะหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเพื่อเปิดปิดอยู่
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า เปิด
อ่ะเปิดแล้ว วิธีการปรับค่าหนึ่งนิ้วปัดขวามา
ขีดจำกัดสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์
เนี่ยครับ ขีดจำกัดสูงสุด เออเขาตั้งไว้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ปัดปัดขวามา
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็คือ คือต้องบอกว่าขีดจำกัดที่เขาตั้งให้เราตั้งได้ก็คือต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โดยคุณหนึ่งนิ้วปัดขวามา
จำกัดระดับเสียง หกสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถปรับได้
เนี่ยครับ
ใช้หนึ่งนิ้วปัดขึ้นหรือลงเพื่อปรับ
จำกัดระดับระดับเสียงจะมีเปอร์เซ็นต์บอกสามารถปรับได้ตรงนี้ครับ เราสามารถหนึ่งนิ้วปัดขึ้น
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
หนึ่งนิ้วปัดขึ้น
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
หนึ่งนิ้วปัดขึ้น
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
หนึ่งนิ้วปัดขึ้น
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
จะสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ จะสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และถ้าผมหนึ่งนิ้วปัดลง
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
นิ้วปัดลง
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ลง
หกสิบเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ลง ลง สังเกตไหมครับ เบาลง
สามสิบเปอร์เซ็นต์
เบาลง
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้ปัดลงสุดเลยก็คือ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และทำให้เกิดอะไรครับ ทำให้เกิดเสียง voice over เบาลงไปสูงสุดอยู่แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับเสียงของมีเดียสื่อด้วย โอ้โห อ่ะ แล้วตรงนี้ผมลองปัดซ้าย
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เพื่อนๆอาจจะมีคำถามว่า พอเราปรับเสียงขีดจำกัดระดับเสียงเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราไปปัดซ้ายปัดขวาแล้วกดปุ่มเพิ่มเสียงจากปุ่มด้านข้างได้ไหม เดี๋ยวลองดูครับ
ขีดจำยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เนี่ย
ขีดจำกัดสูงสุด
ผม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ผมกดปุ่มเพิ่มเสียง
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขีดจำกัดสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เนี่ย ไม่ขึ้นครับ ดังนั้นถ้าคุณมาปรับขีดจำกัดระดับเสียงไว้สูงสุดแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสียงจาก YouTube เสียงจากวิดีโอที่ไหนก็ตาม เสียงจากเพลงก็จะดังสูงสุดของ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ของ ของลำโพง iPhone และมันก็ดันให้ VoiceOver ลดลงไปเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ถ้าจะใช้โหมดนี้นะครับ ปัดขวามาที่
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จำกัดระดับเสียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามารถปรับได้ ใช้หนึ่งปัดขึ้น
ตรงจำกัดระดับเสียงกี่เปอร์เซ็นต์สามารถปรับได้เนี่ย
ค่า
ผมแนะนำให้ปัดขึ้น
สามสิบเปอร์เซ็นต์สี่สิบเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หกสิบเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ขึ้น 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 ขึ้น
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เอ่อ ตอนนี้ก็ยังเบาเพราะว่า VoiceOver โดนดันเหลือที่ ยี่สิบ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ให้ ให้ ให้ไปอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วคราวนี้เราลองปัดซ้ายปัดขวาแล้วกดปุ่มเพิ่มเสียงด้านข้างครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
นี่ครับ
จำกัดระดับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จำกัดระดับ
เนี่ย
สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้คือเต็ม
ขีดจำกัด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขีดจำกัดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ขีดจำกัดสูงสุดเนี่ย ไปจะไปสูงสุดที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ ผมปัดขวามา
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จำกัดระดับเสียง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถปรับได้
เนี่ยครับ ตอน
ใช้หนึ่งนิ้วปัดขึ้น
ตอนนี้สังเกตไหมครับว่าถ้าเราปิดโหมดนี้เราจะดันได้เต็มร้อยและเสียง voice over มันจะแตกนิดๆ แต่ถ้าเราจำกัดไว้ที่ เก้าสิ บ เสียงของ VoiceOver ก็จะอยู่ที่ เก้าสิบ เสียงของเวลาเราเปิดดู YouTube เปิดวิดีโอใน Facebook เปิดวิดีโอใน TikTok หรืออะไรก็ตาม เราเพิ่มสุดๆยังไงก็ได้แค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของลำโพงตัวเครื่อง แต่ไม่เกี่ยวข้องกับเสียงปลุก ไม่เกี่ยวข้องกับเสียงเรียกเข้า ไม่เกี่ยวข้องกับเสียง FaceTime นะ เขาบอกว่าอย่างนั้น แต่ครับเพื่อนๆครับ โอ้โห ผมขออนุญาต
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขีดจำกัดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ปัดซ้ายกลับมาที่
จำกัดระดับเสียงสูงสุดปุ่มสวิตช์เปิดแต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
จำกัดระดับเสียงสูงสุดเนี่ย ผมขอเป็นคนเลือกเองดีกว่าครับ จำกัดระดับเสียง ผมก็จะขอปิดครับ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
ปิด
ปิด ใครที่ ใครที่ไปเปิดเมนูนี้ไว้
จำกัดจำกัดระดับเสียงสูงสุดปุ่มสวิตช์ปิดแต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ใครที่มาลองเล่นดีกว่า ใครที่มาลองเล่นมาเรียนรู้ตามผมเนี่ย แล้วเปิดฟีเจอร์นี้ไว้ แล้วก็ไปจำกัดอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วบอกว่าทำไมเสียง voice over เบาจัง ลองมาตรวจที่ตรงนี้ก่อนนะ ลองมาตรวจที่จำกัดเนี่ย
จำกัดระดับเสียงหัวข้อ
จำกัดระดับเสียงเนี่ย คุณเปิดไว้ไหม เปิดไว้ แล้วคุณไปตั้งขีดจำกัดไว้ที่กี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณตั้งไว้ ยี่สิบ สามสิบ เนี่ย ดัน voice over ยังไงเสียงลำโพงจากตัวเครื่องคุณก็จะเบา แต่จะไม่เป็นผลกับการเสียบหูฟังนะครับ ไม่เป็นผลกับการเสียบหูฟัง มันจะเป็นการจำกัดระดับเสียงเฉพาะในลำโพง iPhone ของคุณเท่านั้นนะครับ ดังนั้นถ้าใครอยากใช้โหมดนี้ แนะนำว่าให้ตั้งไว้ที่ แปดสิบ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าไปตั้งน้อยๆเนี่ยไม่ค่อยแนะนำเลย เพราะว่า voice over จะถูกดันให้น้อยลงไป ดันให้เสียงมันเบาแล้วฟังบางทีเพื่อนบอกว่าเสียงมันเบามาก ยิ่งอยู่ข้างนอกเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ voice over ฟังไม่ค่อยได้ยินเลยครับ เอาจริงๆ ดังนั้น ฟีเจอร์นี้เป็นฟีเจอร์ใหม่ แต่เนี่ยเขาน่าจะแยกกันเนาะ ระหว่างเสียง voice over กับเสียงของสื่อตรงนี้ โอเค งั้นก็ตาม ลองนำไปศึกษาเรียนรู้อยากเปิดหรืออยากปิด อันนี้เขามีให้คุณได้เลือกตามต้องการ วันนี้บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย นำสิ่งใหม่ๆ ฟีเจอร์ใหม่ๆ ใน iOS สิบแปดจุดสอง ปัจจุบันเป็น สิบแปดจุดสองจุดหนึ่ง วันที่ผมทำสื่อนะครับ มาฝากกัน ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม